โอเคครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับอยู่กับผมแอดเสือคนที่คนเดิมนะกับช่องแอดเสือสล็อตนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดเสือด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกมขุมทรัพย์แห่งแอสเทคนะหรือว่าสาวถ้ำสาวใจ สาวนาเกลือ ของเราอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีทุนอยู่ห้าร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะก็ขอจัดเป็นทุนหนาๆขึ้นมานิดนึงนะครับผมหลังจากที่ ช่วงนี้ก็พอบวกได้พอหอมปากหอมคอนะครับ วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดีนะครับผมวันนี้ขอแบบมาลองซื้อ free game ดูไล่ซื้อตั้งแต่ bet หนึ่งถึง bet ห้าเหมือนเดิมนะครับผมหวังว่ามันจะดีจะงามนะก่อนจะเริ่มคลิปนี้ทำเพื่อความสนุกสนานงดเล่นตามกันด้วยนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด้อไปกันไปกัน ทดสอบซินะครับผมกับ bet หนึ่ง ไม้แรกของเราวันนี้ จะดีจะงามหรือเปล่าหลังจากที่เราไม่ได้ซื้อมาประมาณ สี่ห้า วันแล้วทุกคน หมุนมือแล้วก็หมุนปกตินะครับผมมันก็ถือว่าบวกนะมันแตกข้างนอกก็ถือว่ารับได้นะครับ ส่วนใหญ่นะช่วงนี้ free game มันจะไม่จ่ายทุกคน เออเนี่ยแต่ว่าแก้เคล็ดได้ เราแก้เคล็ดได้น้ำเงินลงมาไหมอือหือ เราสามารถแก้เคล็ดได้แบบนี้นี่แหละนะครับผม free game ไม่จ่ายเราซื้อ นั่นไงมาคิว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  โอ้โห นั่นแหละมาท้องไม่เป็นไรขอแตกในไว้ก่อนได้มาไอ้โอ้โห ไม่มาว่ะ เกมที่แอดเล่นช่วงนี้นะครับผมที่แอดว่าดีๆนะจะเป็นมาจองสองนะ มาจองสองกับแมวแล้วก็กิเลนอ่ะมีแค่นี้ ขาดทุนไปยี่สิบห้าบาทแต่กิเลนมันจะไหลดีๆนะไหลดีหน่อยแต่ตัวจ่ายมันน้อยนะทุกคน มันพอไปได้แหละที่จริงอ่ะกิเลนอ่ะ มันพอไปได้แต่ว่า มันต้องเข้าแบบติดสูตรมันอ่ะเออคอมโบตัวจ่ายมาเบิ่มๆ ตัวคุณมีแต่ตัวจ่ายมันแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง อะไรประมาณนี้มันจ่ายน้อย สาวถ้ำยังพอทนนะทุกคน สาวถ้ำยังพอทนได้ ถ้ามาจองอย่างเงี้ยลงตกคอมโบมันก็โอ้โหบอกเลยเบิ่มเบิ่มนั่นแหละนี่เบิ่มเบิ่มแบบนี้ นั่นไงมาเจเต็มข้อล่อเต็มกระดานไปหนึ่งรอบ เอาเรื่อง สำหรับนะครับผมแฟนฟุตบอลนะแฟนฟุตบอลแฟนบาสเกตบอล เอ็น บี เอ นะครับผมที่มาขอทีเด็ดแอดเมื่อเช้านะแอดให้ไปบาซ่าแล้วก็ไอ้บอสตันเซลติกนะครับผมก็ รับหน่อๆรับหนักๆกันเลยทีเดียวเมื่อเช้านะเข้าทั้งคู่นะครับ มันก็ถือว่าไปได้แหละแต่ทุกคนถ้าเล่นเดี่ยวนะ แต่ว่าแบบบางคนเอาตัวนั้นไปหยิบใส่ตัวนี้เอาตัวนี้มาหยิบใส่ตัวนั้นนะครับผมก็ มันก็อาจจะแบบขาดทุนได้นะ เนี่ยบวกมาแปดบาท ไปเบ็ดสามเรา ไปกัน หวังว่าจะดีหวังว่าจะงาม เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยห้าตัวเอา นี่แหละที่ต้องการ เอาแบบนี้ ขออะไรได้อย่างนั้นนะเบ็ดสามตามทุนว่ะ นั่นไงมาอยู่ขอแดงๆได้ไหมโอ้โห สวยงาม โอ้โหสิบไม่ไหลลงมาให้หน่อยเหรอช่องสามอ่ะ เดี๋ยวว่า scatter ห้าตัวไม่จ่ายนะ ไม่เอานะ เออเจลงช่องสามได้ไหม เจลงช่องสามได้ไหม โอ้ย อย่าเหลี่ยมแบบนี้ ซื้อไปร้อยห้าสิบตอนนี้ห้าสิบห้าบาทเองอีกสองหมุนสุดท้าย ตัวคุณทำงานหน่อยเว้ย เออตัวทองแปดสิบสี่บาทได้อยู่กลับมาแล้วกลับมาแล้วกำไรและทุนกลับมาแล้ว เออ เอาเรื่อง โอ้ใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียว นี่แหละมันพอไปได้ทุกคนสาวถ้ำอ่ะถ้าซื้อแบบ ซื้อเบ็ดน้อยนะมันพอไปได้เอา หกหกศูนย์ลำลำไปดิแดงแดงมาสิ นั่นแหละมาเขียวเหนียวกำไรอีกหนึ่งรอบ ได้อยู่ไปกันต่อ เอาเรื่อง โอ้นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เนี่ย เอาเซ แตกวันละนิดนะครับผมก็ยังดี นะครับแล้วครับเบียร์ว่ากันไปนะ ไปกันต่อไปกันต่อตอนแรกว่าจะแตกแล้วพอแตกแล้วถอนไปกันต่ออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันทุกคน ไป สองร้อย หวังว่าจะมาอีกนะรอบนี้ ห้ามจมนะ ห้ามจมห้ามจม เออ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นิดนึงไปกันต่อได้เขียวหรือเปล่าโอ้โห ถือว่าโอเคอยู่นะวันนี้ โอ้วายไม่ลงช่องสามแล้ว โอ้โห เออลืมไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ติดต่อมารับรางวัลนะครับผมโค้ดอ่าของแอดนะที่เป็นโค้ด ของเดือนเมษายนนะครับผมแอดขอ ให้เป็นเดือนพฤษภาคมรอบเดียวเลยได้ไหมนะครับ เอาไปเลยสองโค้ดนะ คนที่เข้ามาร่วมร่วมกิจกรรมนะเอาไปเลยนะครับผมเพราะว่า อ่าโค้ดเดือนเมษานะเหมือนมันจะ แอดลองเติมดูเมื่อเมื่อคืนนะครับผมแอดมีอยู่สองสองอ่าสองยุทธอ่ะเออ เติมไม่ได้ว่ะ นี่แหละมันจะเน่าๆอย่างเงี้ยก็เลยแบบงงๆว่ามัน มันเป็นเพราะอะไร แต่ว่ารอบก่อนหน้านั้นนะทุกคนรอบก่อนหน้านั้นที่ให้ไปแล้วมันเน่าทั้งเน่าทั้งชุดอ่ะก็คือว่าแบบ แอดลองเติมดูมันเติมได้นะ แบบ ลองเติมใส่ยุทธแอดนี่แหละนะครับผมลองดู มันเติมได้นะปั่นปั่นได้ด้วยแต่ว่า มันมีช่วงหนึ่งที่แบบมันเข้าไม่ได้เลยอ่ะเออต่อมาประมาณวันหนึ่งมั้งมันเล็กมันเข้าไม่ได้เลย เนี่ยเพิ่งกลับมาเนี่ย ไม่ใช่เว็บมันเพิ่งกลับมาแอดเนี่ยเพิ่งกลับมานะครับผมเพิ่งกลับมา เล่นตรงนี้นะปกติแล้วแอดจะเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มันมีกีฬาด้วยนะมีบอลมีบาสด้วย อุ้ยสวยงามอ่ะร้อยหกสิบแปด ไหลต่อไปซัดเต็มคอล่อเต็มกระดานไปดูรอบ เอาเรื่อง เอาดิเบ็ดห้าตามทุนว่ะ นี่แหละที่ต้องการ มันต้องอย่างนี้ หวานเจี๊ยบขอแบบนี้อีกยาวๆ ขอแบบนี้อีกยาวๆพอได้ค่าเหล้าค่าเบียร์ ไปกันต่อ เนี่ยทุกคน บวกวันละสองพันสามพันนี่มันก็หนักหนาเอาการนะทุกคน สามพันบวกวันหนึ่งสามพันอย่างเงี้ย เออ ลองคูณสามสิบดูสิ <laughs> แต่มันก็ไม่ได้บวกทุกวันหรอกทุกคนบอกเลย มันก็ไม่ได้มีทุกวันหรอกแต่ว่าวันไหนที่ เราบวกนะครับผมเราก็ต้องรู้รู้จักพอนะแตกแล้วพอแตกแล้วถอนนะครับผมอย่า ไปหายื้อไปหาฟื้นกับมันนะเวลามันดูดคืนนี้มันดูดแบบ มันดูดเอาเรื่องเลยนะ มันดูดเอาการเลยนะ จะไม่รอดเอานะครับ เอสเคยโดนมากสุดหลักหมื่น ดูดทั้งวันบอกเลยเล่นไปเกมไหน มัน มันมันไม่ใช่ที่เกมหรอกทุกคนมันเป็นที่ดวงเรานะครับผมว่าเรามาถูกจังหวะมาถูกเวลาหรือเปล่านะ สี่ร้อยมันเท่าไหร่เนี่ย ห้าร้อย อ่าซื้อห้าซื้อห้าร้อยแล้วกันไปสักเกมหนึ่งถ้ามาก็ดีไปถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะ ไป อย่างนั้นก็กำไรแล้ว พอได้ขั้นเราขเบียร์สักหน่อยนึงนะครับผมวันละนิดจิตแจ่มใสนะ เอาเรื่อง เออวันละนิดวันละนิดก็ยังดีเขียวเหนียวซับไปหนึ่งรอบ ชมพูไม่มาตั้งหน่อยเหรอ ทุนใกล้มาแล้วทุนใกล้กลับมาแล้วอีกห้าหมุนยาวไป เอาหน่อยเว้ยสองหมุนสุดท้ายแต่ว่าทองไม่เป็นไรขอแตกในไปก่อนได้ไหม อ๋อฮรู้เรื่อง โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้ โอ้ย เอาอีกสักไม้หนึ่งแล้วกันไป ลดเบ็ดลงมาหน่อย เท่าไหร่อะสามร้อยป่ะโอเคไปสามร้อย ก็ดูหน่อยอีกสักรอบหนึ่ง ดีก็ดีไม่ดีก็หนี สลับนะครับผมแฟนฟุตบอลนะวันนี้ไอ้ มาดริดเจออะไรป่ะ อ่าบาเยิร์นป่ะ มาดริดเจอบาเยิร์นป่ะนะครับผมยูฟ่านะก็ต้องไปทางมาดริดอยู่แล้วนะครับ แอดไม่รู้เหมือนกันนะแอดยังไม่ได้ดูไอ้บ้านผลบอลเลยนะ <laughs> ยังไม่ได้ดูผลบอลเลย อย่าว่า ทำแสบโพด เออเจลงมาช่องสองได้ไหม ไป ได้เลิกได้ยามในการหนีและ ดูดมาสอง ดูดมาสองไม้หลอมหลอม ไปทุกคนนะครับผมเราก็ต้องรู้จักพอนะได้แล้วก็ได้พอประมาณนะครับผมอย่าไปหิวหายื้ออย่าไปหาฝืนกับมันนะครับก็ใครที่ชื่นชอบสไตล์การเล่นของแอดเสือนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอดเสือด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมไว้เจอกัน กำไรพันห้านั่นนะ